ประพฤติธรรมสำคัญอยู่ที่กิจ ถ้าตั้งผิดมัวมองไม่ผ่องใส ถ้าตั้งถูกผุดผ่องไม่หมองใจ สติใช้คุมกิจไม่ผิดนา โทษผู้อื่นแลเห็นเป็นภูเขา โทษของเราแลไม่เห็นเท่าเส้นขน ตดคนอื่นเหม็นเบื่อเราเหลือทน ตดของตนถึงเหม็นไม่เป็นไร อันบ้านเรือนใหญ่โตระโหฐาน มีเสาฐานหลายต้นจึงทนไหว เกิดเป็นคนอยู่เดียวก็เปลี่ยวใจ ต้องอาศัยพวกพ้องพี่น้องนาม จะหาใครเหมาะใจที่ไหนเล่า ตัวของเรายังไม่เหมาะใจนา อนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ล่วงหน้าเสียก่อนไม่ร้อนใจ ทุกสุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความทุกข์หรือสุขเอ่ย